ทุกคนคือหน้าเนี่ยพังมากนะคะเป็นคนที่เป็นสิวแล้วแบบ หายากอยู่แล้วเครียดมากก็เลยแบบไป search ว่ามีเซรั่มตัวไหนบ้างเนี่ยที่จะแบบดีต่อผิวเราแล้วก็ไปเจอตัวนี้มานี่เลย iMe Choice ตัวนี้นะเฮ้ยคือคนรีวิวเยอะมากเลยอะ่ะก็เลยแบบ ชั่งใจเพื่อนบอกว่าเฮ้ยนางอะใช้ตัวนี้แล้วผิวปังเสี่ยงดูก็ได้ผิวนางนุกเนี่ยนะคะดูกันชัดๆเลยพังแล้วก็เยินมากไม่ไหวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขวดนี้เนี่ยมันจะแบบ ใช้ได้ดีแค่ไหนนะคะไปลองกันเลยดีกว่า แทแดดูกันชัดๆโอเคมาก เนี่ยตัวเนี้ยสิวเอยรอยสิวเอยคือมันแบบดีขึ้นมากวันนี้คือตื่นมาแล้วเห็นหน้าตัวเองในกระจกแล้วแบบ ฉันต้องเป่าประกาศให้โลกรับรู้แล้วว่านางนี่มันดีจริงๆรับรองความแบบความใสของนางได้เลย ผิวดีขึ้นมากเลยดีขึ้นจนเพื่อนแบบว่าเฮ้ยแกไปใช้ตัวนั้นตามที่ฉันบอกเลยใช่ไหมแล้วก็ใช่จะหล่อนเพราะว่าฉันอยากหน้าใส ฉันหาทางออกมานานมากแล้วคือแบบ happy happy กว่าเดิมมากไม่กล้าออกจากบ้านหน้าสดจริงๆแค่ไปเซเว่นปากซอยเนี่ยคือแบบก็ลำบากใจแล้วนะคือต้องแต่งหน้านานมากรองพื้นนี้บอกเลยว่านุกโบกเลยจ้ะแต่ทุกอย่างเคลียร์ได้ด้วย iMe Choice ตัวนี้แหละแนะนำเลยรับรองเลยอะรับรองความใสเลยละจ้ะ